สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อย คนมีกระแสนะครับพี่น้องครับ
ขึ้นแล้ว
<laughs> วันนี้นะครับผมเป็นคลิปแรก
<laughs>
ภายใน3 เดือน
3 เดือนเลยบ่
ประมาณนั้นครับ
ป้า
3 เดือนแล้วก็ มันเฮาเฮ็ดอิหยังหลายแนวแผนกแอดมิน
เออ ขึ้นตลก
ขึ้นตลก เฮ็ดหลายแนวครับพี่น้องครับ
อืม อืม
ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ
อืม
ก็ให้พี่น้องเข้าใจผมนำนะครับ
เออ
ว่าเฮาถึงไปเฮ็ดคอนเทนต์แหน่
หลายอย่าง
แยกไปเฮ็ดคอนเทนต์แหน่หลายอย่างนะครับผม มันก็เลยบ่มีเวลาเนาะลูกพี่เนาะ
อืม วันนี้สิกลับมาแล้วแม่นบ่บัดนี้
ก็พอได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง
อืม
ก็สิ กลับมาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ
อืม
นะครับผมหาเวทีแล้วก็สิถ่ายเจ้าของนี่แหละ
เออ
บ่ถ่ายผู้ใดดอกก็สิก็ไปหาหมู่ข่อยแหน่
เออ เออ
หมู่ข่อยคือผู้ใดอุ๋งอิ๋ง
เออ
เออ
ที่ <laughs> มื้อนี้เราอยู่ใดมื้อนี้
เพื่อนเพื่อนนะเพื่อนฮะ
มื้อนี้อยู่ใด
มื้อนี้อยู่ นางรอง
นางรองหยัง
อยู่ไส
เขาใหญ่
เขาเยโอ้เขาเยโอ้
ที่
บ่เล่นพี่น้องครับบ่เล่นบ่หยอกซื่อนะ
พุ่นน่ะเบิ่งภูเขาเนี่ย
อุ้ยบรรยากาศไหมครับพี่น้องครับ
สุดยอดเลย
เต็มไปด้วยความสุข
เต็มไปด้วยรถคอนวอย <laughs>
<laughs>
เอา เบิ่งที่ล่ะ
นี่นะครับบรรยากาศหน้างานมื้อนี้ครับ
แม่นว่า
มื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นใจดีเด้อครับ
อ่า
ใจดีหยัง เอารถบดมาบดให้ทีมงาน
อืม
โอ้ จัดเต็มอีหลี
จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม
ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทีมงานนะครับพี่น้องครับ
เอาไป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 เอาไปดู อืม นี่
<coughs> นี่แหละครับพี่น้องครับเริ่มนะครับผมจากการทำคนมีกระแสนะครับพี่น้องครับคนมีกระแส
ที่
ธรรมดานะครับ
ฝากพี่น้องติดตามเพลงน้ำละกันครับคนมีกระแส
เร็วๆนี้นะครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลัง
จักกระแสแบบใดบุ
ใจกระแสแบบไหนล่ะเฮ็ดอย่างเดียว
<laughs>
นะครับเป็นข้อเสียไหมนะครับผมฝากพี่น้องนำครับ
ที่ อ่า
<coughs>
เพลงเราไปเพลงเราไป
รอดนตรีอยู่ครับเพราะว่าคิวยาว
อ๋อ คิวยาวคิวยาวนะ
คิวยาวพี่น้องใจเย็นนะครับผมจะพาผมฝ่าวเลย
ที่
นะครับ
<laughs>
สวัสดีครับคุณพ่อ โอ้นี่ท่านเจ้าภาพครับ
เจ้าภาพ เออผู้จัดผู้จัด
ท่านเจ้าภาพ ผู้จัด
ไปยัง
อืด
ใจขาดเตีย
พุด เออ ไปเฮาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรถคอนวอยนะครับผมมาลุ้นกันนะพี่น้องครับ
ไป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 เอาไป อืม
<coughs> เป็นแหกข้ออย่างไรบุ ถึงล่มไหม ต้องเป็นวัด อือ
ปืน
อือ
อ่ะเบิ่งฮะเบิ่งฮะ
ใช่
ฮะ
พอหมดก็มาตะเวน
หวาดเลย
หมดเนี่ย
ตี
เออ
<laughs>
คนละคนโอ้อันนี้พอยุทธ
ว่าแม่นอาจารย์นักดนตรีที่แหละ
อาจารย์คือพวกสองไหมมือเบียดไหม
เอาคือหลายคนแท้
คนละคน
คือหลายคนแท้
เอา ลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เฮ้ยอีหลีว่ะ
เอาขึ้นกูเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่สบายสบายสบาย
ไป มามามาฝ่ามาฝ่ามา มาเลยมาเลย
อย่าไปไอ้ จมแล้วจมแล้ว
เอาลองหยิบบังยังตัง เอามามา มามาเลยใจเดียวเลย ใจเดียวเลย
โอ้ เรียบร้อยแล้วอ้อจมจมจม
ว่า มันจีลงเลย
จมแล้ว นี่ฮะปัญหาเกิดอีกแล้ว
คอยว่าแล้ววะ
ที่ว่าตอนไหนวะ
ว่ากันลึง
<laughs>
กำลังใจกันไปครับพี่น้องครับนี่แหละครับผม
อืม
ปัญหาของหนางาน
อืม
นะครับบ่ว่าจะทีมไหนคัน
ต้องเตือนปรับทีครับ
มันพื้นที่ข้างล่างมันลมเนาะยังว่าล่ะ
เป็นถมไม้นี่บ่ขุดสานี่เห็นบ่นี่
แม่น อุตสาหนี่ก็เลิกครั้งนี้เนี่ย
เพิ่นกับขุดสาเอาดินนี่หลามาใส่เนี่ย
เอาคันพอยาวขึ้นได้เอาข่อยให้หมื่น
<laughs>
ล้านไอ้
แต่เขายังขึ้นมาได้อยู่บอกไว้ก่อนเลย
บ่ แต่ได้ขุดลงไปอีกขุดลงไปอีกสองชั้นแม่ง
เออบุดา
โอ้ย เห็นเขาเฮ็ดแน่อีหลีวะ
เนี่ยเพิ่นเอาดินตรงนี้แหละมาถมนี่
มาถมที่นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นกว้างบ่ล่ะ
บ่ถามว่าดินกลุ่มเดียวนี่ เห็นหินซ้ำนี่แต่ว่าถมได้เป็นแบบบักหลายหลายเลยเด้
แม่นเบิ่งบุดา โคตรกว้างเลย
โอ้
ปัญหาเกิดแล้วครับพี่น้องปัญหาเกิดแล้ว
มันเป็นหนังสีเหรอ แทบช็อก
เศร้าบอกในแถบซอก เบื่อแล้ว
จี
กูได้กับพี่แถบซอก
แต่คนกับเบิ่งเนี่ยแหละแทบซอกนี่คนเบิ่งดีดีเด้ คนมันมาด่าซื่อแต่มันกับเบิ่งไหม
อย่าช็อตดูหลาย
แม่จะเป็นลมแล้วลูก
เอออะไร
เห็น
<laughs>
แม่เป็นลม
มีหนึ่ง เห็นได้หนึ่งจมอยู่ แม่จะเป็นลมแล้วลูก
คืออะไรกับแถบช็อกช่องใดกับแถบช็อกแถบ
มือไหนกันต้องแสบช็อก
แต่แถบชอบคนเมืองดีเด้
เอาแต่เราก็ยังเขามาเบิ่งเนาะมูละว่าไหม
เออนั่นแหละ
พอแดงกินครับ
ตัวมา
น้ำแน่เด้อครับ
มึงจะมาวุ่นวายกับชีวิตกูแล้วเอาชีวิตมึงให้มันหลอดนั่น
<laughs>
เขาให้ซอยเหลือตัวเอง
นี่นี่นี่
มาก่อนนะ
คลิปแรกหลังจาก3 เดือนพ่อนี่
ย่ามัน
นี่ คลิปแรกหลังจาก3 เดือนเนี่ย
แต่คลิปนี้คลิปเดียว
ว่า เอาด่า
เออ
บ
ข่อยมาเนี่ย
่
เร็ว
ไปกินเขาบ่วุ่นวายกับกูโอ้
<laughs>
ก็การ
ความดันดีขึ้นแล้วพี่น้อง
บ่กล้าด่าคนมีกระแสดอกเดี๋ยว
บ่กล้าด่าเอาปีใส่หูกล้วยแหม
จี้ <laughs> คลิปแรกฮะหลังจาก3 เดือนครับพี่น้องฝากพี่น้องติดตามนะ
3 เดือน 3 เดือนครับพี่น้อง
เรื่อง3 เดือน ปีกว่า
ที่ เอ้า
3 เดือน3 เดือนครับ
วางสัตว์ ปีกว่าพอดี เนี่ย กินมาม่าปลากระป๋องดิ
โอ้ทีมงานนะพี่น้องครับอบอุ่น
โอ้คุณจะได้หนาวกระดอก โอ้คุณแมงบอก
อบอุ่นด้วยความจิตใจ
วุ่นแล้ววุ่นแล้ว
ก็บอกให้มันเบิดตัว
ของกลัวว่าท่านเบิด
โอ้คุณจิตใจได้บอกให้มันต่อกัน
บ่ข่อยอยากเจ้าด่า
ภาษาไทยมัน
ข่อยอยากให้เจ้าด่าข่อย
กูจะด่ามึงเห็นหยังกูบ่ได้มีน้ำหูน้ำตานะมึงเนาะ แม่มาบ่มื้อนี้
แม่
นั่น <laughs>
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศทีมงานนะครับ คือสุดยอดนะครับ
บรรยากาศหนาวนิดหน่อย
หายากนะครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นอย่าง
เพราะว่ามัน
มัน
โดดๆเราจังสิมาเล่น
โดนๆสิติดลมเทียหนึ่ง
บ่โดนๆเราจังสิได้ขึ้นมาเที่ยวภู
<laughs> ที่
คือคันเราไปเที่ยวทางอื่นนี่ บรรยากาศเดียวกันเลยผมว่า ถ้าไปเที่ยวทางอื่นแต่ว่าสู่เรามาอยู่จังซี่บ่ได้นะครับผมอบอุ่น
ภูเขาเนาะข้างล่างเป็นภูเขาตื่นเช้า
อุ่นมันอยู่
อบอุ่นครับเพราะว่ามีเสื้อแขนยาวครับ ถ้าบ่มีเสื้อแขนยาวก็สิหนาวจักหน่อย
พ่อกินหยังก็เศร้าเสีย พ่อ ทอดปลา โอ้
สุดยอดเลย
กินง่ายๆไหม
ปิ้งปลามาแจกทีมงานไหม
ปลารถแห้งอ่ะแม่นบ่
บ่ ข่อยบ่กินปลารสเพราะมันหน้าตาคือข่อย
<laughs>
พวกเดียวกัน
เออ
มากินกัน
แม่นอยู่
แม่นบ่ครับพ่อมอด
พอหลอด <laughs> เอาบ่เป็นบ่
ว่าไป
<laughs> พอหยุดพอหยุดพอหยุดบอก
เดี๋ยวเปลี่ยนสีซองแล้ว
สั่งวางไหน
งอหน่อยคนมีกระแสแล้วเพื่อนเราไม่เกี่ยว
ที่
จัดเลยเดี๋ยวเรื่องจากคลิปนี้นะครับผมจะไปเปลี่ยนสีช่องครับ เงาะน้อยคนมีกระแสแล้วเพื่อน OFFlClAL
เหมือนช่องไม่เล่นวะ
เหมือนช่องไม่เลย
เออ
คือเขามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับพี่น้องครับ
ที่
ไก่ไป
อ่ะโอเค
ครับผม
ไปเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้าจังมาพบปะกันใหม่นะครับผมสำหรับ ฝากช่องเงาะน้อยคนมีกระแสไว้น้ำครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นช่องของวงหรอกครับเป็นช่องส่วนตัว
แมน
นะครับผมแล้วก็ผมก็สามารถที่ถ่ายลงได้
แมน
บ่ว่าที่ช่องเจ้าของ
เอาตลกเอาความมันมาให้พี่น้องได้เบิ่ง
เอาความมันมาให้พี่น้องไปเบิ่งแล้วก็อันใดที่มีสาระเฮาก็ไปพ้อกันอยู่ช่องใหญ่
เออ
นะอันใดบ่มีสาระก็มาพ้ออยู่ช่องคนมีกระแสนะครับพี่น้องครับ
อาจจะมีแน่บ่มีแน่
อาจจะมีแนวมีแนวสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
โอเคครับ